รู้ไหมว่าความน่ากลัวของสิวผู้ใหญ่เมื่อเทียบกับสิววัยรุ่นคืออะไร มีใครเป็นไหมคะ อายุ 30 แล้วทำไมสิวยังขึ้นเยอะอยู่ และมักจะขึ้นบริเวณคางแล้วก็กรอบหน้า อันเนี้ยคือสิวผู้ใหญ่นะ สิวผู้ใหญ่เนี่ยมักจะขึ้นบริเวณ U Zone ก็คือบริเวณคาง บริเวณกรอบหน้า ในขณะที่สิววัยรุ่นเนี่ยมักจะขึ้นบริเวณ T Zone ค่ะทุกคน แล้วอายุที่เขาตัดนะ ว่าอันเนี้ยเรียกว่าสิวผู้ใหญ่ก็คืออายุ 25 ปีขึ้นไป ความน่ากลัวของสิวผู้ใหญ่ข้อแรกคือเขารักษายากค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ง่าย จริงๆแล้วการรักษาเนี่ยก็เหมือนกับสิววัยรุ่นเลยนะ คือเรื่องของยาทา และถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงก็อาจจะมีเรื่องของยากินเพิ่มเข้ามาค่ะ ในส่วนของสกินแคร์เนี่ยจะเป็นตัวเสริมที่ทำให้เราสามารถรักษาสิวได้แบบดียิ่งขึ้น เพราะว่าเขาอาจจะช่วยลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาทาได้ค่ะ 2 สิวผู้ใหญ่เนี่ยมักจะสัมพันธ์กับฮอร์โมนแล้วก็อาหารบางประเภทได้ ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนเพศชายหรือว่า Androgen นั่นเอง ดังนั้นในคนที่เกิน 25 เพศหญิงแล้วมีสิวขึ้นเยอะๆบริเวณกรอบหน้า ควรจะต้องไปตรวจหาสาเหตุอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นโรคที่มีฮอร์โมนเพศชายมากเกินปกติมากกว่าปกติ ยกตัวอย่างเช่นโรค PCOS หรือว่าถุงน้ำรังไข่ค่ะ ข้อที่ 3 เมื่อกี้แอบพูดไปแล้วว่าสิวผู้ใหญ่มักจะสัมพันธ์กับอาหารมากกว่า กลุ่มอาหารที่อาจจะทำให้สิวเป็นมากขึ้นรุนแรงขึ้นเนี่ยก็มี 2 กลุ่มด้วยกันค่ะ 1 คืออาหารที่มีค่า glycemic index สูง หรือว่าค่าดัชนีน้ำตาลสูง 2 คืออาหารกลุ่ม Dairy Product ค่ะ 2 กลุ่มนี้ก็ทำให้สิวเป็นรุนแรงมากขึ้นได้ ซึ่งบางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะ อาจจะต้องลองสังเกตผิวตัวเองดูค่ะ ใครที่เป็นสิวอยู่เยอะๆเนี่ยลองสังเกตผิวตัวเองดูนะคะว่าหลังจากที่เรากินทั้งนมของหวานเบเกอรี่หรือว่าอาหารอื่นๆที่มีค่า glycemic index สูงอะแล้วสิวเราขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็แนะนำว่าควรจะลดอาหารกลุ่มนี้นะคะ